นันพรโสดาบันยังมีปัญญาน้อยเพียงตัดได้เพียงอารมณ์รู้สึกว่ามีความตายเป็นปกติชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงแล้วก็มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดสร้างความดีไว้เสมออันนี้เป็นกิจอันหนึง่ง ที่การที่เข้าถึงความเป็นประสดาบันตัวอย่างที่แล้วมาก็ได้แก่เปสก,การีทิดาคือลูกสาวคนนายช่างหูก <c oughs> นั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบแล้วในวันก่อนในการที่จะเป็นพระสดาบันได้นั้นองค์สมเด็จพระทรงทันทรงตัดว่าต้องตัดสังโยตสามเดก,การคือสก,กาญทิธิ เห็นว่าแต่ภาพร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราหรือ mm hmm. งบางท่านตามพระบาลีที่กล่าวว่าพิจารณาหินขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ว่าความจริงขันห้านี้พวกเรามักจะรวมตัวไว้ในคําว่าร่างกาย <c oughs> เือม,มีร่างกายเป็นสําคัญแต่กําลังเขาบรรพดาบันนั้นตับได้แค่นิดเดียวคือมีความรู้สึกว่าชีวิตจะต้องตายเท่านั้นยังไม่ถึงก็ปลดเปลื้องว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงเท่านี้บวังว่าคงไม่เป็นการสุดวิสัยเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง <c oughs> ที่ะพึงทำให้เข้าถึงได้ วันนี้ก็เห็นจะไม่พูดกันถึงเรื่องการไม่สงสัยในคำสัง่งในคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเพราะว่าการที่เรานึกถึงความตายเราเชื่อพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าเราไม่สงสัยในคำสัง่งสอนขององค์สมเด็จพระส,สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตอนนี้ไปก็ไปจับสังโยนตัวที่สามคือศีรพตปรามาส องสมเด็จพระบรมาโลกกน,นาถทรงตรัสว่าพระสโสดาบันจะต้องมีศีลบริสุทธิ์สำหรับศีลนิบรรดาท่านพุทธบริษัท์ผู้รับฟังมีทั้งพระมีทั้งเนนมีทั้งครวาตม <c oughs> ีการรักษาศีลก็จะต้องเป็นศีลเฉพาะของแต่ละเพศพระคือสิกขาบท227รรวมทั้งอภิสมาจารย์ด้วย สำหรับสมันเนรมีสิขาบทสิบรวมทั้งเสกิจวัตรอีเจติห้าเป็นแปดสิบห้าสำหรับครวาดก็ต้องมีสินห้าบริสุทธิ์รวมทั้งพรมิหารสี่ด้วยอย่างนี้จิงจะช่วยให้มีสินบริสุทธิ์อันนี้สำหรับสินเ <c oughs> ขาเว้นกันแบบไหน สิ่งนี้ที่จะขาดหรือไม่ขาดอยู่ที่เจตนาเป็นสำคัญเราต้องไม่มีเจตนาเพื่อทำลายชีวิตสัตว์หรือทรมานสัตว์ให้รับความลำบากความจริงการทรมานสัตว์ให้รับความลำบากไม่ถึงกับสิ้นขาดแต่รู้สึกว่าสิ้นจะทะลุไปเสียแล้วมันไม่ขาดแต่ว่ามันทะลุผ่านนงเข้าเราที่ไม่ขาดแต่เป็นรูพรุนมันจะดีหรือ ดอนั้นจริงควรยังงดเว้นเสียทั้งหมดคือทั้งไม่ทําให้ขาดด้วยแล้วก็ไม่ทําให้ถลุด้วยคือไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> นอกจากไม่ฆ่าไม่ทรมานแล้วแล้วก็มีอารมณ์จิตเมตตาสงเคราะห์มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าสัตว์กับเรามีส,สภาพาวะเสมอกันเือมีความต้องการในความสุขไม่ต้องการในความทุกข์ ต้องการในความเกื้อกูลซึ่งกันและกันแทนที่เราจะฆค่ากลับมีความไม่ตายความรักกรุณาความสงสารอาตมารู้สึกสลดใจเห็นว่าท่านบุญใดเสนาความรังเกียจในสัตว์เห็นเขาแล้วหนักใจมากแล้วสลดใจมากทั้งนี้เพราะอะไร เพราษัตว์กับเราเราก็สัษั์มีสภาวะเหมือนกันมีความหิวมีความกระหายมีความต้องการทุกอย่างเหมือนกันไม่เมื่อความรู้สึกมันเหมือนกันอย่างนี้เราจะไปนั่งรังเกตกันเพื่ออะไรดังเกตว่าร่างกายของสัตว์สกปรกหยาบคายตำช้าร่างกายของเราละ่ะมันดีกว่าสัตว์ตรงไหน สัตว์มีอุจาระเราก็มีอุจาระสัตว์มีปัสสาวะเราก็มีปัสสาวะสัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเราก็มีเหมือนกันสัตว์กินของที่สดที่ขาวเราก็กินของสดข่าวเหมือนกัน <c oughs> สัตว์ต้องการเสพกามเราก็มีความปรารถนาในการเสพกามเหมือนกันแต้ว่าสัตว์ฆ่าคนน้อยแต่คนค่าสัตว์มาก สัตว์เบียดเบียนคนมีน้อยแต่คนเบียดเบียนสัตว์มากอย่างนี้ใครควรจะรังเกียจใครมนุษย์คือเราควรรังเกียจสัตว์หรือว่าสัตว์จะควรรังเกียจเรานั่งนึกนั่งพิจารณาดูให้ดี <c oughs> ว่ามนุษย์มักจะยกย่องตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นสัตว์ตุดเสริแต่เลือกแท้จริงๆแล้ววันหนึ่ง พวกปลาทูปลาเล็กและปลาใหญ่ฆ่าคนตายกี่คนแมนคนฆ่าสัตว์ตายวันละกี่ตัวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วน,นั้นเราจะมานั่งรังเกยียตสัตว์เพื่อประโยชน์อะไร <c oughs> เรียว่ากันไปเราเองสิใมความร้ายกว่าสัตว์มากนี่เราจะไม่พูดกันในข้อนี้เราก็พูดกันเฉพาะในข้อที่ว่าเรา มีความต้องการเมตตาปราณีสัตว์เราไม่รังเกตียจในสัตว์ก็แล้วกันเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> มีความรู้สึกว่าสัตว์กับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่จิบตายเหมือนกันอย่างนี้สบายใจดีไหมถ้าเราอยากจะฆ่าเขาถ้าเขาจะฆ่าเราเขาบางเราจะมีความรู้สึกยังไง เราไม่ต้องการสัตว์ตัวเล็กเเช่นอยู่ขอเลือดเราหยดเดียวเราโกรธตีซะจนตายมี่ค่าของชีวิตของสัตว์ทั้งยังไม่มีราคาค่างวดไม่มีใครรับรองชีวิตเสยียเลยเป็นอนันว่าความร้ายแรงของคนมีความร้ายแรงยิ่งกว่าสัตว์ทําไมเราจะต้องไปนั่งรังเกียจสัตว์ว่าเป็นสัตว์ชั้นเลวสัตว์ทิาันนะ และยกย่องตอนเองว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชั้นดีสัตว์ประเสริฐหนักใจตอนนี้ขอพูดตรงๆว่าหนักใจไม่ทราบว่าจะแก้ไขยังไงใช้มีความรู้สึกดีไปกว่านี้เป็นอันว่าท่านนันหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีเราปฏิบัติเพื่อความเป็นประโยนดาบันเราก็ต้องมีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารไว้เป็นที่ตั้ง เราก็ไม่ยอมทำลายชีวิตสัตว์ไม่ยอมกันแกล้งให้สัตว์ได้รับความลำบากมีความปรับเลื้มใจเมื่อมีโอกาสได้สงเคราะห์สัตว์ให้มีความสุข <c oughs> <c oughs> นี่เป็นข้อที่หนึ่งสำหรับศีลข้อที่สองข้อว่าอาธินาทานการลักการขโมยทราบสินของบุคคลอื่น ความจริงทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยแล้วก็มีชาวบ,บ้านที่ไหนที่เคยประกาศทางหนังสือพิมพ์ประกาศทางวิทยุแจกใบปลิวและโฆษณาแนะขยายเสียงว่าทรัพย์สินของฉันมีมากขอท่านอันหลายจะมาช่วยกอบโกยทรัพย์สินของฉันไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจจะมีที่ไหนบ้างก็ได้อาตมาชีวิตอย่างน้อย แต่ว่าชีวิตที่เกิดมาผ่านมาที่ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็เป็นอนุว่าเท่าดีทราบคนก็ดีตส์คนด,ดีไม่ต้องการให้เรายื้อแย่งทรัพย์สินของเขาเรามีความรู้สึกชั้นใดเขาก็มีความรู้สึกชั้นนั้นนี่ความต้องการในทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราจะทำลายด้วยวิธีไหน องสมเด็จด้วยจอมไตรทรงตรัส <c oughs> ว่าการอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นนั้นเป็นเรื่องจากความโลภเป็นสําคัญการที่เราจะทําลายความโลภให้หมดไปเราก็ต้องมีการให้ทานเป็นการต่อต้านกับความรู้สึกนั้น <c oughs> ความรู้สึกอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นของตนเราไม่เอาละ เราไม่ต้องการอยากได้ทรัพย์สินของเขาแต่ว่าเรากลับให้ทรัพย์สินของเราให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอืน่นนี่เป็นปฏิปทาเพื่อก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสูดาบันเจน่ว่าพระสูดาบันทุกท่านพอใจในการสงเคราะห์เป็นการทําลายโลภะความโลภไม่มีความเทะเยอทียานอยากได้ทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตน แต่ว่าระโสดาบันยังร่ำรวยแต่ว่าการธรรมา,ากินโดยปกติท่านเรียกว่าสัมมาชีวะอันนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงทำนี้และไม่ทรงถือว่าเป็นความโลภความโลภในที่นี้เป็นการถือเอาทรัพย์สินที่บุคคลอื่นให้โดยไม่ชอบธรรมเท่านั้นนี่การแก้ตัวนี้แก้โลภตัวนี้ก็ต้องการมีการให้ทานเป็นเป็นกำลัง การให้ทานที่จะมีขึ้นได้ก็ระสัยจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารนี่เป็นอนุว่าถ้าเรามีเมตตาความรักมีเมตตาความสงสารก็คุมศินได้สองสิขาบทแล้วต่อไปองค์สมเด็จพร,ระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำว่าโทษแห่งความทุกข์ด้วยเหตุแห่งความทุกข์ข้อที่สาม ในวา,ารเมสเมชาจาร์การละเมิดชีวิตอาการละเมิดความรักในบุคคลอื่นพอนี้เรามีความเข้าใจว่าแย่งสามีเขาแย่งปัญญาเขาเป็นกาเมสเมชาจาร์เดินเลื้อแท้นอง,องค์สมเด็จพระพิชิตามารทรงตรัสว่าสามีเขาก็ดีปัญญาเขาก็ดีลูกเขาก็ดีหลานเขาก็ดีเลงเขาก็ดี อยากเขาก็ดีคนรับใช้ก็ดีคนอยู่กับผู้บังคับบัญชาก็ดีทั้งหมดนี้ถ้าไปละเมิดโดยที่ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ปกครอง,ของเขาไม่รู้วิดามันดาไม่รู้ม่ได้ไม่รอนุญาตเขาผู้นั้นมีโทษเป็นกามเมอันนี้ต้องลดให้หมดยินดีแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเท่านั้นยิงจะถูกต้องตามยหวะแห่งการรักษาศีล เพื่อความเป็นประโสดาบันนี่ความรู้สึกอย่างนี้เราจะทำยังไงดีไม่ดีเห็นคู่ครองของบุคคลอื่นมันน่ารักน่าปราสนาน่าร่วมรักแสีจ,จริงๆจะเป็นท่านชายก็ดีท่านหญิงก็ดีมันนึกถึงตัวเราก็แล้วกันว่าเขากับเราผู้เป็นเจ้าของย่อมมีความรู้สึกเสมอกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำลายคนรักของเราและบุตร้างของเราโดยที่เราไม่เห็นชอบด้วยชั้นใดคนอื่นทั้งหลายเขาก็มีความรู้สึกชั้นนั้นอดใจยอมรับนับถือสิ่งลดกันใช้เมตตาความรักกรุณาความสงสารบุคคลผู้เป็นผู้ปกครองว่าเขากับเรามีความรู้สึกเหมือนกันในต,ตอนนี้ท่านเรียกว่าสันโดษ ยินดีแต่อยาพาะคู่ครองของตัวตนนั้นหักอารมณ์ขมใจเข้าไว้เพื่อการสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างให้คนมีความสุขตลอดการตลอดสมัยถ้าทําผิดจจงหวะเข้าไปล่วงละเมิดคนรักของบุคคลอื่นเขาเข้าหรือทีอเ่เขาหวงแหนชีวิตจะสั้นตัวเองก็จะมีแต่ความเดือดร้อนก็อ,อนี้องค์สมเด็จพระจินวรมนไดีทรงแนะนําให้ละเสีย เราจะมีความสุขข้อดีใสข้อดีสี่มุสาวาทองสมเด็จพระบรมโลก,กนนาถให้ปรารอบว่าเราเองต้องการไหม่าคนอื่นเขาจะมาโก,ออกหกมดเท็จในเรื่องที่เราต้องการความจริงอันนี้ก็จะมองเห็นได้ว่าทั่านชายและท่านหญิงก็ไม่มีไม่พึงปรารถนาเราไม่ต้องการชั้นใดเขาก็ไม่ต้องการชั้นนั้น นอกจากคำมสาวาดวาจาที่ไม่ตรงกับความจริงแล้วองค์สมเด็จพระบรทิยแก้วให้ระงับ้อยคำคือคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟังวาจาสอดเสียดยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นเขามีแตกราวเสิ่งกันละกันเพอเจอเร็วไหลาวาจาที่ไร้ประโยชน์ พูดแล้วไม่เกิดประโยชน์อันนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าก็ทรงแนะนําให้ละเสียรวมคว้าว่าทิ้งทั้งหมดนี้เราเองเราก็ไม่ต้องการเมื่อเราไม่ต้องการแล้วใครเขาจะต้องการข้อดีห้าองค์สมเด็จพระพิชิตามารทรงแนะนําให้ละจากการดื่มสุราเรามีไรเพราะแปบว่าเพราะว่าเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตามปกติเราก็เมาอยู่แล้วถ้าเราไปดื่มสุราเมีไรประสาทมันจะพันเฟือนทำลายทรัพย์สินที่เรามีอยู่โดยใช้เหตุและเป็นเหตุให้บุคคลอื่นเขาเหยียดหยามโดูถูกดูหมิน่นคนดื่มสุราเมีไรไม่เป็นที่นิยมของคนดียังมีอยู่บ้างก็สำหรับคนเลวเท่านั้นคือคนเลวเท่ากันเขาก็ดีเขาก็นิยมกันเอง คนที่ดีนี่เขาไม่นิยมพูดอย่างนี้คนจะไม่ถูกใจคนดื่มสุรายก็ช่างไปไรยมี่อพูดกันเฉพาะบุคคลที่ต้องการความเป็นประสงดาบันเท่านั้นสินห้ารายการสำหรับครวัตองค์สมเด็จพระบรมโลกกันนาถือว่าเป็นปกติศินที่คนทุกคนต้องการสำหรับพระสำหรับเนงก็จงระวัง ท่านจงอย่าถือว่ามีสินสองร้อยี่สิบเจ็ดมีสินสิบหากว่าสินห้าบุาบทใดสิขาบทหนึ่งท่านพลาดก็แสดงว่าสิขาบททั้งเจ็ดสองรอยี่สิเจ็ดสิขาบทแลอว่าสิขาบทสิบของท่านไม่มีเลยและของเล็กยังรักษาไม่ได้ของใหญ่จะรักษาได้ยังไงเป็นอันว่าท่านทั้งหลาย การที่จะเข้าถึงความเป็นประโสงดาบันสิ่งสําคัญที่สุดก็คือศีลรักษาศีลเท้มัน่นคงดำรงจิตให้ทรงอยู่อย่างนี้เราจะเห็นตัวอย่างสาววโคองค์สมเด็จพระบรมครูเวลามีน้อยยกตัวอย่างมาแค่น้อยอย,อย่างนางโคจุตราสาวใช้เขาว่านางสามาวาดี ในตอนต้นนี้นางขโมยค่าดอกไม้ของพนายวันละสี่ตำลึงเพ <c oughs> ราะว่าพนางสามาวดีได้รับความเมตตาจากพระเจ้าเทีนบรมกษัตริย์เริ่มบาดเท้าเธอทรงพระพร,ะระจราชทานค่าดอกไม้วันละแปดตำลิงโคจุตราสาวชาววางังใกล้ชิด ไม่รับใช้ให้ไปซื้อดอกไม้ก็ว่ากันเสียคนวันลสี่ตำลึงสี่ตำลึงวันละครึ่งของคนที่ให้ไปต่อมาเมื่อนางได้ฟังเทศขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสนาเทศจบที่บ้านในบ้านคนไานมาลาการก็ปรากฏว่าน,นางนั้นได้เป็นบสุดาบัน เมื่อเป็นเะโสดาบันและวันทับตะว,วันนั้นเป็นต้นมานางก็เลิกโกงค่าดอกห้นี่จะเห็นว่าคนที่เป็นเะโสดาบันนั้นเขาไม่ละเมิดสินห้าจริงๆในอันหนึ่งในเรื่องเดียวกันสำหรับการรักษาสินยิ่งกว่าชีวิตนี่ก็ได้แก่คณะเขาบ่รนางสาม,มาวดีก็มีคุจุตราเป็นอาจารย์ เมื่อกลับมาถึงพระราชฐานพระนางสาม,มาวดีเห็นดอกไม้มากขึ้นเท่าตัวจึงถามว่าวันนี้พระราชาทรงพระราชทานค่าดอกไม้แก่ฉันเพิ่มหรือยังไง <c oughs> นางขุจิตราก็บอกว่าไม่ใช่แม่เจ้าพระราชทานเท่าเดิมแต่วันก่อนๆน,นี่หมอมฉันโกงสักครึ่งหนึ่งซื้อมาครึ่งหนึ่งนี่คนนี้เป็นมโนดาวันนี้เขาก็ไม่โกหกด้วยเขาพูดตามความเป็นจริง พน,นังาสามมาวดีถามว่าวันนี้ทําไมจึงไม่เอานางก็บอกว่าไม่เอาแล้วฟังเทศจากองค์สมเด็จพระบัณฑีตแก้วท่านบอกว่าบาปเป็นความชั่วพน,นังาสามมาวดีขอให้เธอเทศให้ฟังพร้อมในหญิงห้าร้อยเขาพูดกันลัดๆเธอเทศให้ฟังจบเดียวเพราะปรากฏว่าหญิงทั้งหมดเป็นเบรสรดาบันหมด ในขณะนั้นเองที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตยังอยู่ในประเทศนั้นวันหนึ่งพันนางมาคันดียามีความฤทธิ์ยาในในพันนาสามาวดีกับคณะที่บำรุงพระพุทธเจ้าจึงตั้งใจจะเข่งฆ่าพันนาสามาวดีกับหญิงห้าร้อยคนให้หมดเพราะว่าสนใจกระองค์สมเด็จพระบรมสุคตเธอไม่เลื่อมใส พน,นางจึงได้เอาให้อาให้เอาไก่เป็นไปให้นพน,นางสามาวดีแกงมาให้พระราชา <c oughs> นี่ขอเล่ากันแบบล,ลัดๆเป็นการประกอบเรื่องพน,นางสามีพร้อมดีหญิงหาา้ารอยได้ฟังข่าวว่าพระราชาต้องการเสวยแกงไก่แต่ว่านําไก่เป็นมาให้นางก็บอกว่ารับไม่ได้เพราะฉันรักษาศีลฆ่าสัตว์ไม่ได้ ขาบอกว่าเป็นคําสั่งผู้ราชาอาจจะต้องถึงตายนางก็บอกก็ไม่เป็นไรถ้าฉันจะตายเพราะทรงสินบริสุทธิ์ฉันยอมรับเป็นอันว่านางก็ไม่ยอมฆ่าสัตว์ไม่ยอมฆ่าไก่นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทธทั้งหลายเจนว่าความเป็นระโสดาบันนี่มีความมั่นคงในศินจริงๆอย่างนางโคจุตรานั่น เขาไม่ยอมนำเอาทรัพย์สินที่บันที่บรรน,น,นางสามาวด,ดีให้ไปซื้อดอกไม้ที่เคยโกงไว้วันอสีตาเรงเขาก็เลิกโกงเมื่อไม่โกงแล้วก็ไม่โกหกหมดเ็ดแล้วต่อมาคณะขอานางสามาวด,ดีทั้งหมดอาจจะมีโทษถึงประหารชีวิตเพราะขัดคำสั่งของพระราชาแต่ตว่าพ้นนางทั้งบรรดานางทั้งหมดมีหญิง ห้าร้อยคนถ้ามีพระนางสามาวาดีเป็นประธานก็กล้าที่จะยืนยันว่าเราจะไม่ยอมฆ่าไกา่อาหดเพราะว่าเราก็เคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลก,กน,นาจะตายก็ตามทียอมรักษาศินยิ่งกว่ารักษาชีวิตนี่แหละบรรดาท่านหลายผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไหนๆท่านก็ประกาศตน คารบในองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสารสนดา,ส,าสัมมาสัพพุทธเจ้าแล้วและก็ต้องการความเป็นประสุนดาบันคือเป็นความความสุขขั้นต้นในพระพุทธศาสนาขอบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาจนพายการรักษาสังโยชน์ข้อที่สคือทำลายอารมณ์ที่รัดจึงใจได้แก่ศีรับรตาปรามาศ การเป็นผู้ทำลายศีลจงอย่ามีแกจิตใจขออบันดาท่านพุทธบริษัทขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงมีความมั่นใจในการราศษาศีลและจงเชื่อว,ว่าท่านผู้มีศีลบริสุทธิ์นั้นย่อมมีความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมรายภพ คือคนที่มีศีลบริสุทธิ์ชาตินี้ก็มีความสุขเมื่อตายจากชาตินี้แล้วเกิดไปในชาติใหม่ก็มีความสุขขึ้นที่ว่าความทุกข์ใดๆที่มีปัจจัยเกิดจากศีลไม่มีสมหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะแนะนํากันก็หมดแล้ว ต่อากนี้ไปข้าวันบรรดาท่านั้งหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระปริทีตแก้วจงใช้อิริยาบถตามสมควรนั่งปฏิบัตินั่งคัตมตัดนั่งพับเพียบนั่งหอยขากับเก้าอี้จะเองกายบนเตียงนอนหรือขัดพื้นทางข้างล่างจะยืนหรือจะเดินจงกรมก็ได้ให้ทรงใจนึกถึงศีลไว้เสมอที่เราเรียกันว่าศีลานุสติกรรมฐาน แต่ว่าศีลานสุสติกรรมฐา,านจะทรงอยู่ได้นานก็เพราะอาศัยมีพรมีหารคือเมตตากกุณาทั้งสองราการคงอยู่ด้วยอย่าช่วยให้รมใจของท่านเป็นเอกกตารมเรามองดูเวลาสําหรับการที่จะพูดกันก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปขบันดาสาวกโคองสมเด็จพระประทีแก้วจงปฏิบัติตามประธรรมคําสั่งสอนน่องค์สมเด็จพระจินวรแนะนํามาตามที่กล่าวแล้ว จนกว่าจะถึงการเวลาอันสมควรของท่าน